สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบเจอกับมีสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะชื่นชอบวิดีโอของมีสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมีสโมด้วยนะคะมื้อนี้มีสโมสิพาท่านผู้ชมมากินขนมจีนจ้ะ มาจ้ะ มีสโมไปข้างนอกมาแล้วก็ มีสโมก็เลย ซื้อขนมจีนมาจ้ะซื้อมาสองชุดเนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้ขนมจีนอยู่เมืองไทยเฮานี่ ชุดละสามสิบห้าบาทเด้อจ้ะ บ่แม่นถูกๆเด้อจ้ะสามสิบห้าบาท มา มากินขนมจีนกับมิสโมค่ะ มิสโมออกไปข้างนอกเมิดมื้อเลยจ้ะมื้อนี้มิสโมออก ออกไปอยู่ตึกคอมเนี่ยจ้ะอยู่พันทิปตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายโมง ฮอดหกโมงแลงกักจ้ะ โอ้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 ไปเฮ็ดคอมนี่โดนแฮงโดนคักโดนแหน่เด้อจ้ะตอนแรกมิสโมว่าสิเอาสิเอาคอมพิวเตอร์ของมิสโมนี่ ไปล้าง ไปอั่น อิหยังก็จะไปอั่น ไปเฮ็ดความสะอาดเพราะว่าฝุ่นมันหลายบ่จ้าแล้วก็ รังผึ้งอะความร้อนมันบ่ออกมิสโมก็เลยว่าสิให้เขาไปทำความสะอาดไปเป่าออกไปเช็ดออกเนาะค่ะแล้วบัดทีนี้มิสโมก็สิลงโปรแกรมใหม่ ไปนี่พนักงานเนาะจ้าก็ว่าเออเครื่องมันช้าจั่งซั้นจั่งซี้ ให้ลองเบิ่งเด้อ เออลองอ่ำ ลองเช็กเบิ่งว่ามันช้าแบบใดแบบใดก็เลยให้มิสโมลง โปรแกรมใหม่แล้วก็โหลด ซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่อีกพร้อมจ้ะ บ่เป็นหยังดอกจ้ะ
Even if you're gone, I won't forget.
ก็ได้เสียไปเติบหนึ่งอยู่จ้ะมื้อนี้ เสียเงินแล้วก็จั่งนอนได้จ้ะ
That ain't changing.
มาเด้อจ้ะเด้อกิน
Remember, all I know.
กินขนมจีนกับมิสโมค่ะสองชุดเลยจ้ะมื้อนี้ อุ้ยน้ำหลายโพดอุ้ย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 
Beside you, I would, I would.
น้ำไหล
When nothing really matters, that's all
น้ำไหลแฮงโพด แต่ว่าลูกชิ้นมันอยู่ในห่อนี่จ้ะ
I hope that you safe and that I will see you soon.
น้ำไหลน้ำไหล
If I could lay down beside you, I would, I would.
ออกไป ขี่แท็กซี่ไป กรุงเทพ กรุงเทพรถรถว่างแฮงจ้ะรถโล่งแฮงสุขุมวิทปกติสุขุมวิทไปพันทิพย์นี่ ไปอ่ำ ไปแพลทินัมเนี่ยจ้ะ ไปเกือบชั่วโมงเด้ เพราะว่ารถมันติดมาจากขยับมันขยับซ่ามาจากเส้นสุขุมวิทนี่แหมเส้นเพลินจิตนี่แหมจ้ะมิสโมไปเส้นเพลินจิตเนาะ เพราะว่ามิสโมอยู่สุขุมวิทซอยสิบหก ไปเพลินจิตแล้วก็มันก็ต้องไปติดอยู่เซ็นทรัลอีกแม่นบ่จ้าแต่มื้อนี้แท็กซี่ขับรถอยู่ในกรุงเทพขับรถอยู่เส้นสุขุมวิทขับ หกสิบถึงแปดสิบได้แหมจ้าก็คือปรื๊ดไปแป๊บเดียวเลยเนาะจ้าเนาะแบบเร็วแฮงเนาะค่ะเนาะคือหมายถึงว่า มัน บ่มีรถจ้ามันว่างมันโล่งแฮง
You are.
แล้วก็มีสโมก็ได้เข้าไปย่างอยู่แพลทินัม แพลทินัมนี่หาคนยากเลยจ้ะย่างนี่บ่มีแทบสิบ่มีนักท่องเที่ยวช้อปปิ้งเลยจ้ะมีบ่กี่คนเองจ้ะ ร้านค้าร้านขายหลายส่วนได้ปิดไปอยู่แพลทินัม อินดงอินเดียบ่เห็นเลยจ้ะปกติแถบนั้นสิมีอินเดียหลายมาจ้ะแล้วก็คนเอเชียไปช้อปปิ้งมาจ้ะมามากินกับมีสโมกินแซ่บๆกับมีสโมจ้ะโอ้ถาดบักใหญ่เลยจ้ะมาเด้อมาเด้อกินขนมจีนถาดยักษ์เลยจ้ะกินให้สมอยากเลยจ้ะกินให้ เอ เอส คิว บ่ได้กินหยังเลยจ้ะแบบนี้แหละจ้ะเขาก็จังว่าเอิ้นอาหารอีสาน
And I know that you're right, you should know it.
อื ม
You've been gone for way too long.
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บรสชาติบ่ถึงกับจัดมากมายจ้ะ
I would, I would. When nothing really matters,
มีโมซื้อมาสองชุด
that's all I wanna do. I hope that
ไปถ่าความโอ้ยถ่าห้าชั่วโมงจ้ะเป็นไปได้จังใดมีสโมนั่งอยู่ซื่อห้าชั่วโมง
If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I
ตอนแรกมีสโมกะไว้ประมาณสามชั่วโมงจ้ะ
All I
มาที่นี่มันไปซาตรงมีสโมซื้อฮาร์ดดิสก์ใหม่แล้วก็แกะฮาร์ดดิสก์ออกแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลไปโปรแกรมไปฮาร์ดดิสก์ตัวใหม่แม่จ้ะมันเลยดน
what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters,
แซ่บค่ะแซ่บ
that's all I wanna do.
อื้อหือ
I hope that you are
พริกทอดกับเผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ
that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would.
กินแบบให้หนำใจเลยจ้ะ
Nothing really matters.
น้ำหนักบ่ขึ้นนี่อยู่บ่ได้ละจ้ะมาเมืองไทย
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
อุ๊ยกัดบักพริกไหมจ้ะรู้สึกว่าเผ็ด
I would. There's not much to do When all I can is thinking about you.
มื้ออื่นเอื้อยมิสโมสิพาลูกมิสโมมาจ้ะ
Don't know where you are.
มากรุงเทพแล้วก็ไปยื่นวีซ่าวันพุธ เอื้อยก็สิมานอนนำคืนหนึ่ง มิสโมบ่ทันได้ไปโทรหาอั่น รีเซปชันอยู่ว่าคันเอาเอ็กตร้าเอ็กตร้าที่นอนขึ้นมาแล้วจ้ะที่นอนเสริมบ่รู้ว่าเขาสิคิดเท่าใดจ้ะรึมีบ่มีคันบ่มีมิสโมก็สิได้เปิดโรงแรมให้ให้เอื้อยจ้ะ
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
ปกติกินอันนี้ขนมจีนคาบแรกของมิสโมนะคะที่มิสโมมาถึงเมืองไทย ปกติมิสโมกินขนมจีนขนมจีนแห้งไหมจ้ะที่ว่าเฮาไปต้มนะเส้นมันสิเหนียวหนึบแม่นบ่ อันนี้เส้นมันสิพลอยคือจั่งมีน้ำหลายแม่นบ่จ้ะความแตกต่าง สำหรับมีให้มิสโมเลือกมิสโมเลือกเส้นสดจ้ะ
But you should know it. You've been gone for way too long.
เส้นขนมจีนบ้านเราแซ่บกว่าจ้ะ
If I could lay down beside you, I would, I would.
เส้นของเวียดนามมันเหนียวโพดมิสโมว่า
That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
มิสโมไปซ่อมคอมห้าชั่วโมงแล้วจ้ะ ก็มีโอกาสได้นั่งเบิ่งเขาเจ้าพร้อมนะจ้ะเขาเจ้ารื้อคอม ก็ได้เรียนไปนำเขาพร้อมจ้ะถามเขาเจ้าสอเขาเจ้าอย่างเขาเจ้าถามว่า เนี่ยมาเรียนใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเอาคอมมาซ่อมเฉยๆเขาว่าจั่งซี้โอ๊ยมาคอมมาซ่อมเฉยๆจ้าบ่ได้เรียนดอกก็เลยว่าจั่งซี้
What I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing
ก็ให้เพิ่นลงโปรแกรม
that's all I wanna do.
ตัดต่อนะจ้ะเนาะ YouTube
That I will see you soon.
มิสโมก็จะได้เรียนไปในตัวพร้อมเพราะมิสโมตัดตั้งแต่อยู่ในโทรศัพท์ มิสโมก็บ่รู้พื้นฐานเรื่องคอมนะจ้ะ
Down beside you, I would,
มิสโมก็สิพยายามเรียนรู้พยายามฝึกพยายามตัดต่อคลิปมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมคลิปที่มีคุณภาพจากมิสโมเนาะค่ะเนาะอันนี้มิสโมก็เฮ็ดเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะมิสโมก็พยายามที่สิเรียนรู้ให้มันหลายที่สุดเฮ็ดงานมาให้แบบว่าเป็นที่เตะตาต้องใจของท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะ โอเคค่ะ มิสโมต้องกราบขอลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังแรงใจให้มิสโมแหน่เด้อค่ะเด้อหวัดดีค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้า